หนังสือเล่มนี้จะบอกว่าเราจะใช้พลังทั้งสามทางนี้ให้มีความสมบูรณ์เต็มประสิทธิภาพได้อย่างไร ดังนั้นในการศึกษาทฤษฎี three sound เพื่อการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ จึงแบ่งวิชาการออกเป็นสามสาขาด้วยกันก็คือสาขามโนกรรมดีคือ Sound Mind สาขากายกรรมดีคือ Sound Body และสาขาวจีกรรมดีคือ Sound Speech สาขามโนกรรมดี เป็นการศึกษาในเรื่องการกระทำทางใจ คนโดยส่วนมากเข้าใจว่าการกระทำทางใจคือการคิด ซึ่งแท้ที่จริงแล้วใจของคนเราไม่ได้มีเพียงแค่การคิดเท่านั้น ยังมีการกระทำอีกหลายอย่าง แต่เราใช้เพียงเดียวก็คือการคิด อุปมาว่าเรามีรถคันหนึ่งซึ่งมีอยู่สี่สูบ แต่เราใช้เพียงแค่สูบเดียว เรามีรถอยู่คันหนึ่งมีอยู่ห้าเกียร์ แต่เราใช้เพียงแค่เกียร์เดียว แล้วจะทำให้กำลังรถของเราสมบูรณ์ได้อย่างไร ถ้าเรามีการเรียนรู้อย่างถูกต้อง ก็เปรียบเหมือนเราใช้รถครบทั้งสี่สูบห้าเกียร์ พลังก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาล คนส่วนมากในโลกมักจะมีมโนกรรมอย่างเดียวคือความคิด ทฤษฎี three sound จะให้ข้อคิดว่า มโนกรรมของเรานั้น มีอะไรบ้าง เพื่อให้เราได้ใช้อย่างมีความสมบูรณ์ โดยจะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือสัจธรรมประยุกต์และทฤษฎีการคิด เพื่อให้เกิดแนวความคิดในการใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และใช้ความคิดของเราอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทฤษฎีการคิด เพราะเราใช้อยู่เป็นประจำตลอดเวลา ทฤษฎีการคิดมีประโยชน์อย่างไร มีไว้เพื่อพิสูจน์ปัญหา เพราะเราทุกคนเกิดมามีปัญหาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิต ปัญหาการงาน ปัญหาครอบครัว ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิต ถ้าไม่มีทฤษฎีการคิดไปพิสูจน์เพื่อแก้ปัญหา แล้วปัญหาจะแก้ไขได้อย่างไร คนที่ไม่มีทฤษฎีการคิด เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ก็ไม่มีหนทางในการแก้ปัญหา เมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะมีแต่ความทุกข์ แต่ถ้ามีทฤษฎีการคิด ก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ความทุกข์ก็จะไม่เกิด เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเราแก้ได้